ได้เลิกงามยามดีกระผมหมอพีธีระเดชโหราจารย์ผู้ประกอบพิธีจะได้กล่าวซึ่งองค์การอัญเชิญเทพไทยเทวาให้มาสถิตยับยั้งยังโรงพิธีณกาลบัดนี้ สัก เค กาเม จะ รูเป คิรี สิ ขระ ตังเต จันตา ริเค วิมา นี ทีเป รัต เท จะคาเม ตะรุวนคหนีเคหะ วัต หิเขเต ภุมมาจายันตุเท วาชระทรวิสเม ยคะคันทพนา คา ติ ทา น ตา สันติเกยังมุนิวรวจนังสา ทะโวเมสุนัน ตุ อายจนกาโลอะยัมภคันตา อายจนกาโลอะยัมภคันตา อาย จนกาโลอะยัมภคัน ตา เรามีความเชื่อกันอยู่อย่างหนึ่งอันสืบมาแต่โบราณนานนมนักหนา ว่าคนที่เกิดมาทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ย่อมมีอะไรกันอยู่อย่างหนึ่งซึ่งสิงสู่อยู่ในร่างกาย มาแต่กำเนิด สิ่งที่ว่านี้เป็นสีประเสริฐถ้ายังอยู่กับตัวผู้นั้นจะมีความสุขไม่มีทุกข์มาเกลือกั้ว ไม่ป่วยไข้ในทุกข์ แต่ถ้าสิ่งนั้นหนีหายไปจากก็จะทำให้ไร้สุข สิ่งที่กล่าวนี้ไซภาษาไทยเรียกว่าขวัญ เป็นนามธรรมอันมีความหมายในภาษา อันคนเราเกิดมาเป็นทารก ก็เชื่อกันว่าเด็กมีขวัญยังอ่อนอยู่ ถ้าผิดปกติอะไรไม่น่าดูย่อมตกใจเกิดเสียขวัญ เมื่อขวัญหายกายสั่นขวัญเตลิดขวัญกระเจิงเริงกระเจิดอัศจรรย์ จะหลบกายย้ายพลันอยู่ในไพรพฤกษ์จนหายตกใจได้รู้สึกจึงจะกลับมา ครั้นทารกเจริญวัยใหญ่กล้าเติบโตขึ้นขวัญจะคงคืนกล้าแข็งด้วย แม้ต้นไม้ใหญ่ๆพุ่มใบสวยก็เชื่อกันว่ามีรุกขเทวารุกขเทวีสิงพฤกษา สาขามีอยู่เป็นขวัญ นับเป็นสิ่งประหลาดมหัศจรรย์ไร้ตัวตนจะตัดจะโค่นต้นโพต้นไทรไม้ตะเคียนแต่ละต้น กลัวนางไม้ เพราะเชื่อยังฝังจิตสนิทใจว่าไม้ใหญ่ๆย่อมมีขวัญคือนางไม้อันสิงสถิต มีคติปรัมปราน่าคิดในเรื่องขวัญ ล้วนหลากแหลกแปลกสารพันขวัญมีมาก ทำขวัญนา ทำขวัญนาคทำขวัญแก่ ทำขวัญโกนจุกทำขวัญพระแม่โพสพเจริญสุขเจริญศรี แม้บ้านเมืองก็ยังมีเทพประจำอยู่เป็นขวัญ มีหน้าที่คุ้มครองป้องกันประเทศชาติ เช่นพระสยามเทวาธิราชผู้ทรงฤทธิ์ พระองค์ทรงเป็นขวัญอันศักดิ์สิทธิ์ไทยธำรง นับว่าพระองค์ทรงเป็นขวัญ ของชาวไทย มาอยู่กับเนื้อกับตัว อย่ามอง ว่าจงกลับคืนสู่เรือนบ้าน ส่งเสียงร้องดังกึกก้อง กังวานขวัญอย่าช้าเนิ่นนานให้นาคฉัน ซึ้ง มอนเอ๋ยมอนเคยหนุ่มนอนเป็นอาจิน โอ้ชมชิน เข้ายนยินอย่าไกล เคยเคล็ด ขวัญตกใจยามค่ำคืนเชิญพระขวัญมาชมชื่นขวัญควรแช่มชื่นหัวใจ พระขวัญกายกลับคืนมาเสียเจ้าอย่ามัวไร มาเถิดนะขวัญ กาย มา เป็นสี ให้นาคนั้นสุขกายขวัญอย่านานเนอ ขวัญกายจงกลับมาให้อายอุ่น มาแนบชิด อย่าได้คิดจากไกล เชิญขวัญใจ มาแนบอุรา อบอุ่น หมอเอียวเรียกร้องทำนองเสียงอย่าเคืองคุณ อย่าหนีไป นะไออุ่นควันพ่อคุณ มาสู่โรงพิธี เชิญนะเชิญเชิญนะเชิญเชิญนะ มามุทิตาสการะมานะโนม เออ เอยนิ่งนิ่งเอย นิ่งนิ่งเก่งเก่ง นุสอนพร้อม สุภาชีวาสม งานสมโภชนเกียรติกอง ทองพิรมตาตั้งขานานุกรม บรมมไทย พระครูผู้เรเล เทศนา ปลักเปี่ยมด้วย จักริยา อัจฉาไส คัมภีร์ภาคสุขุม ลุ่มลึกใน วัดก้าวไกลเต็มเปี่ยมและเยี่ยมจริง คำชีวิต ลิขิตตน บนโลกกว้าง จุนเจือสร้างผลงานตระการยิ่ง ขจีเกียรติขจรไกล ใจ ประวิง ฟ้าเมืองนิ่ง ด้วยศรัทธาสาธุการ เลขานุการ งานหลักประจักษ์ลา เจ้าคณะท่านเห็นค่า บริหาร อำเภอเด่นวิสิต โชตการห้วยราชตงานฟ้า โออา อำไพ วัด ช่างหินคือถิ่น อบรม ทั่วทวน ตำบล สนวน หอมหวนทวนลมได้ อำเภอตั้งชานเมือง เรืองวิไร ห้วยลาดไซ ตามรอยบาทศาสตร์ราชันงานฉลองกุฏิ สีมาโบสถ์พิธีกรโรดรุจี ทวีสัน โคศกเด่น โวหารสารพัน ประชาสัมพันธ์ ทั่วถึงตรึงใจคน ว่าทั้งงานเทศ เน เอ้ยนี่ เอ้ยนี่ เก่ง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  เก่งเก่ง นี่ งานเทศเลิศล้ำคำสาธกงานสวด ยก ครองวจีที่ฝึกฝนงานหลวงงานลาดเรื่องบาท เรื่องสกล งานส่งผล ด้วยปัญญาสถาพร ขอให้สิ่ง และศักดิ์สิทธิ์ ประสิทธิ์ธรรม เจริญล้ำลาภยศ พรตนุสรผุดผ่องในวันนังวราพร ให้สุข สะท้อนทุกทิพา ราตรีพันพระครูศรี ปริยัตยานุศาสตร์แต่งก่อนให้ผมประกาศมาลองแหล่ให้ฟังวันนี้ ผมที่ระเดช เดินทางไกล ไม่เศร้าโศกมาจากทิศ สนุโลก เมืองสองแคว ลงแหล่พง ให้น้องพี่ ขอให้โชคดี กันนอนทุกท่าน ให้มีเงินทอง เก่งเก่ง เก่ง เรียนเชิญนะครับค่อยๆมากันเรื่อยๆนะจ๊ะไม่ต้องรีบพระเดชพระคุณท่านไม่หนีพวกเราไปไหนวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อรอทั้งวันจ้า ให้รวยแหวนเพชร สัก7 ล้านกะรัต ขอให้มีสมบัติ กันท่วม บำเมนหรือจะหากิน ในท้องถิ่น ทะเล ก็ให้มีเรือ ตั้งเกตเรือเม เรือยนต์ หรือจะหากิน กันในทางทำไร ก็หรือทำนาก็ขอให้ได้ข้าวปลา เอาไว้เหลือขาย รวยบ่าวข้า ช้างมา วัวควายขอให้เป็นเจ้านาย ขึ้นชื่อหรือชา อายุยืนยง คงได้ร้อยอย่ารู้ถอย กันเสียจนแก่เฒ่า วันนะผ่องผุด ประดุจแสงดาวสุขะจงพลา อย่าได้ ลำเค็ญ กุศลวันนี้ทุกท่าน มากระทำขอ จงติดตามให้ทันตาเห็น ขอให้ท่าน จงปลอดลอดความเข็ญความทุกข์ยากเข็ญและอย่าได้เบียดอย่าได้เบียน ความทุกข์อย่าได้ความไข้อย่าพ้อง ทุกข์เศร้าหมองจงปลด เกษียณความทุกข์ใหญ่น้อยสักร้อยเล่มเกวียน ขอจงหมุนเวียน ให้ผ่านเลยไป ด้วยจิต ที่ตั้ง อุปัติที่ตังขอให้ สมดังและก็ดังที่ปรารถนาสิ่งทุกข์ สุขได้ ห่างไกลโรคา เมื่อสิ้นชีวาให้ได้ไปอยู่ วิมาน